ทันแล้ว
โอ้
ส่งสวัสดีค่ะลุงเจดรอแป๊บนึงนะคะ นั่งรอแป๊บนึงนะ ส่งออเดอร์ของพี่โอกับพี่แคทจังหวัดชัยนาทรอบนี้กี่ถุงเนี่ย
นี่ถูก
450ครับ
ข้าวโพดอีก30
สำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริม หรือว่าอยากสร้างรายได้นะ อย่างของพี่โอนี่เขาก็ทำงานเป็นผู้รับเหมา ใช่ไหมคะพี่โอ
ครับ
แล้วก็มารับน้ำชามั้ยไปขายด้วย เริ่มจาก จำนวนไม่มาก เริ่มจาก100 50แล้วก็ตอนนี้ทะลุไปที่ยอดที่400กว่าแล้ว ใครที่อยากหารายได้พิเศษนะ อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้อย่างที่พี่โอพูดกับเราเมื่อกี้นี้นะคะ ของพี่โอวันนี้ก็จะมีข้าวโพดไปด้วยข้าวโพดจะเป็นเมนูพิเศษ วันนี้น่าจะหมดอีกจะหมดแล้วแหละเพราะว่าข้าวโพดหาไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครของพี่โอนี่อยู่จังหวัดชัยนาทใครที่สนใจในโซนชัยนาทก็ไปหาพี่โอได้ สามารถติดต่อไปที่เบอร์พี่โอได้ค่ะ พี่โอบอกพิกัดหน่อย
ก็ชัยนาทนะครับเลยเทศบาลธรรมมูล500 เมตรนะติดถนนใหญ่เลย
ร้านสี
เป็น ร้านสีส้ม
นั่นไงเดาไว้ในใจแต่กลัวพูดผิดก็เลยไม่พูดเลยเราอะ
ก็ตอนนี้ก็พี่ก็มีงานส่วนตัวอยู่นะครับรับเหมาแต่ว่า รู้สึกตอนนี้รายได้ชามั้ยอาจจะกลายเป็นรายได้หลัก อาจจะทำให้ รายได้ที่เรามีอยู่อาจจะไม่ต้องทำงานที่เราทำอยู่ก็ได้ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมีรายได้เสริม ก็มาติดต่อได้นะครับที่ชัยนาท นะครับชามั้ยกำแพงเพชร สาขาชัยนาท
จากรายได้เสริมสู่ รายได้หลักของพี่โอจังหวัดชัยนาท เดี๋ยวเราขึ้นออเดอร์ของพี่โอใกล้จะเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นออเดอร์ของลุงเจดลูกค้าขาประจำของเรา เป็นอยู่ในโซนลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรเรานี่แหละค่ะทุกคน แล้วลุงเจดแกขายถูกมาก น่าจะขายแก้วละ25 บาท เดี๋ยวไปถามพิกัดลุงเจดอีกทีนึงว่าแกขายอยู่ตรงไหน วันนี้มาเอากี่ถุงนะคะนู่นยืนเดินอยู่ตรงนู้นแล้ว เสร็จออเดอร์ของพี่แคทแล้ว 480 ถุง
ครับ
ของพี่โอจังหวัดชัยนาท เดี๋ยวไปส่งออเดอร์ของลุงเจกันต่อลานกระบือกำแพงเพชร ฝนกำลังตกเลยมาพร้อมกับสายฝนกันทั้งคู่เลย ฝนตกแต่ออเดอร์ก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังได้ครับยังได้อยู่
เดินได้ ชัยนาทตกทั้งวันทั้งคืนพี่โอบอกเมื่อกี้
ครับก็ชัยนาทนะครับเลยเทศบาลตำบลธรรมมูล500 เมตรนะครับใครอยากชิมชามั้ยกำแพงเพชรเชิญนะครับสาขาชัยนาท